ต่อไปนะลูกแม้ว่าอากาศจะเป็นแก๊สนะลูกนะแต่อากาศก็มีน้ำหนักเช่นเดียวกันกับของแข็ง นะลูกนะ เราจะเรียกน้ำหนักของอากาศที่กดทับกันลงมาเนี่ยด้วยแรงด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงเรียกว่าความกดอากาศหรือเรียกว่า air pressure ความกดอากาศจะมีความแตกต่างกันลูกขึ้นอยู่กับแรงที่เกิดจากน้ำหนักที่กดทับลงมาบนของแข็งและของเหลว นะลูกนะ ความกดอากาศมีแรงดันออกทุกทิศทางลูกเช่นเดียวกันกับแรงดันของอากาศในลูกโป่ง นะลูกนะ ในปัจจุบันลูกนัก อุตุนิยมวิทยาใช้คำว่าเฮกโซปาสคาลเนี่ย ก็คือ ตัว H แล้วก็ PA ลูกนะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งเรียกว่ามิลลิบาร์ลูกแท้ที่จริงแล้วทั้งสองหน่วยเนี่ยก็คือหน่วยเดียวกันนะลูกนะ1เฮกโตปาสคาลก็คือมีค่าเท่ากับ1มิลลิบาร์เท่ากับแรงกด100นิวตันต่อพื้นที่1ตารางเมตรเน้นไป นะลูกนะโดยแรง1นิวตันคือแรงที่ใช้ในการเคลื่อนที่มวล1กิโลกรัม เกิดความเร่ง1เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะลูกนะ ความกดอากาศ ที่พื้นผิวโลกระดับน้ำทะเลปานกลางมีค่าเท่ากับ760มิลลิเมตรประหลอดจำไว้ให้ดี นะลูกนะ การเคลื่อนที่ของอากาศลูกการเคลื่อนที่ของอากาศเรามาดูกันก่อนนะจ๊ะการพาความร้อนหรือเรียกว่า convector เนี่ยในบรรยากาศจะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวตั้งและแนวราบ นะลูกนะกระแสอากาศในแนวตั้งเนี่ยกระแสอากาศในแนวตั้งเนี่ย บริเวณความกดอากาศต่ำเนี่ย อากาศร้อนเหนือพื้นผิวยกตัวขึ้นและอุณหภูมิจะลดต่ำลงทำให้เกิดการควบแน่นกลายเป็นเมฆและฝนนะลูกนะบริเวณความต่อไปความกดอากาศสูงลูกตัว H ลูก อากาศเย็นด้านบนมีอุณหภูมิต่ำลูกเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่อากาศร้อนที่อยู่เหนือพื้นผิวทำให้เกิด แห้งแล้งเนื่องจากอากาศเย็นมีไอน้ำน้อย ลูกนะต่อไปลูกกระแสอากาศแนวราบอากาศเย็นมีมวลและความหนาแน่นมากกว่าอากาศร้อนลูกอากาศจึงจะเคลื่อนที่ จากหย่อมความกดอากาศสูงไปยังความกดอากาศต่ำนะลูกนะทำให้เกิดการกระจายและหมุนเวียนของอากาศไปยังตำแหน่งต่างๆบนพื้นผิวโลกเราจะเรียกกระแสอากาศซึ่งเคลื่อนที่ในแนวราบว่าลม นะลูกนะลม แผนที่อากาศลูกหนูจะเห็นว่าในภาพเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆถูกไหม มันมีเส้น ไอโซบาร์อะไรอย่างงี้มีตัว L ใช่ไหมลูกมีตัวเลขใช่ไหมมีตัวเลขอะไรเงี้ยเลข อันนี้คือบ่งบอกถึงค่าของความกดอากาศนะลูกนะค่าของความกดอากาศ ตัว S ก็คือความกดอากาศสูงถูกไหมลูกตัว L ก็คือความกดอากาศต่ำถูกไหมลูก อากาศบนพื้นผิวโลกเส้นรอบวงความกดอากาศจะเรียกว่าพื้นที่ใต้เส้นไอโซบาร์เดียวกัน ไอโซบาร์มันมีความกดอากาศที่เท่ากันความกดอากาศระหว่างเส้นไอโซบาร์แต่ละเส้นจะมีค่าเท่ากัน อย่างเช่นอย่างเงี้ยเลขนี้ใช่ไหมลูกเลขนี้มันก็จะบ่งบอกว่า ค่าของความกดอากาศเนี่ยมีค่าเท่ากับ ตัวเลขนี้ อันนี้คือค่าที่มันยาวไป นะลูกนะ เส้นไอโซบาร์แต่ละเส้นเนี่ยลูกจะมีค่าความกดอากาศแตกต่างกันประมาณ6มิลลิบาร์หรือมีค่าเท่ากับ6เฮกโซปาสคาลเป็นต้น เราจะเรียกแรงที่เกิดจากความกดอากาศที่แตกต่างกันระหว่างเส้นไอโซบาร์ว่าแรง gradient ของความกดอากาศ นะจ๊ะ pressure gradient force ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากพื้นผิวโลกแต่ละพื้นที่ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากัน อุณหภูมิและความดันของ อากาศจึงแตกต่างกันไปด้วย เราสามารถคำนวณหาแรง gradient ของความกดอากาศโดยใช้สูตรว่าแรง gradient ของความกดอากาศเนี่ยหาได้จากความกดอากาศที่แตกต่าง หารด้วยระยะทางระหว่าง2ตำแหน่ง นะดูสูตรนี้ให้ดีนะลูกนะ ต่อไปปัจจัยที่มีผลต่อลมลูกแรง gradient ของความกดอากาศ พื้นผิวโลกแต่ละบริเวณจะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ไม่เท่ากันเนี่ยนักเรียนทราบอยู่แล้วถูกไหมลูกพื้นที่ดังกล่าวจึงมีอุณหภูมิและความ ดันอากาศแตกต่างกันบนแผนที่อุตุนิยม จะมีเส้นแสดงความกดอากาศเท่ากันเรียกว่าไอโซบาร์ เส้นไอโซบาร์แต่ละเส้นจะมีค่าความกดอากาศแตกต่างกัน แตกต่างเท่าๆกัน เช่นแตกต่างกันทุกๆ6มิลลิบาร์เป็นต้น หากเส้นไอโซบาร์อยู่ใกล้ชิดกันแสดงว่าความกดอากาศเหนือบริเวณนั้นมีความแตกต่างกันมากลูกหรือมีแรง gradient มากลมก็จะพัดแรง แต่ถ้าเส้นไอโซบาร์เนี่ยอยู่ห่างกันแสดงว่าความกดอากาศเหนือบริเวณนั้นมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยซึ่งมีแรง gradient น้อยลูกก็จะเรียกว่าเป็นลมพัดอ่อน นะลูกนะ ต่อไปการหมุนเวียนของ ขอโทษลูกการหมุนรอบตัวเองของโลกกับการหมุนเวียนอากาศ นะลูกนะโลกเราเนี่ยมีการหมุนรอบตัวเองในทิศทางจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนักเรียนทราบอยู่แล้ว ทำให้ดวงอาทิตย์เนี่ยปรากฏขึ้นทางขอบในทิศตะวันออกและตกในขอบทิศตะวันตกใช่ไหมลูกแต่การปรากฏขึ้นและตกเนี่ยของดวงอาทิตย์นั้นๆเนี่ยเป็นผล จากการหมุนรอบตัวเองของโลกลูกแทนที่ดวงอาทิตย์จะเป็นตัวเคลื่อนที่ เห็นไหมโลกฝั่งที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์จะเป็นด้านกลางวัน แล้วก็โลกที่หันออกจากดวงอาทิตย์ก็จะกลายเป็นกลางคืน นะลูกเนาะ การหมุนเวียนรอบ ขอโทษลูกการหมุนรอบตัวเองของโลกกับการหมุนเวียนของอากาศ แรงสู่ศูนย์กลางมีความสัมพันธ์กับความเร็วลมลูกและรัศมีการเคลื่อนที่ของลม ถ้าแรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศเพิ่มขึ้นจะทำให้ความเร็วลมเพิ่มขึ้นส่งผลให้ มีแรงสู่ศูนย์กลางมากขึ้น ลูกนะอากาศจะเคลื่อนที่เป็นแนวโค้งมากขึ้นและในที่สุดจะเกิดการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ตัวอย่างการเคลื่อนที่ลูกน่าจะสังเกตได้ว่าในซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ของเราเนี่ยมันก็แบ่งเป็นซีกโลกเหนือ ใช่ไหมลูกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ เมื่อโลกมีการหมุนรอบตัวเองถูกไหมลูกหมุนรอบตัวเองเนี่ย หมุนรอบตัวเองนักเรียนจะสังเกตไหมว่า ถ้าโลกมันไม่หมุนรอบตัวเองเนี่ย ลมจะต้องเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงแต่พอโลกมีการหมุนรอบตัวเองปุ๊บมันก็จะมาทางนี้ละมันก็จะมี การเฉเห็นไหมลูกอันนี้เขาเรียกว่าแรงคอริออริสหรือเรียกว่าแรงเฉก็ได้คืออันเดียวกัน นะลูกนะ ต่อไปลูก ทิศทางลมทิศทางลมเนี่ยเกิดจากความกดอากาศเนี่ยหรือเรียกว่าแรงกระเดียนความกดอากาศเนี่ยดังนั้นเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไป ถูกไหมลูกนักเรียนสังเกตไหมว่าแผนที่ประเทศไทยเนี่ย ในฤดูหนาวกับฤดูร้อนเนี่ย ทิศทางของลมจะเกิดขึ้นแตกต่างกัน ถูกไหมลูกจะแตกต่างกัน ตำแหน่งการเปลี่ยนตำแหน่งของหย่อมความกดอากาศย่อมมีผลต่อทิศทางของลมลูกลมจึงมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางไปตามฤดูกาลลูกลมมรสุมเป็นตัวอย่างหนึ่งของลมประจำฤดู คำว่ามรสุม มีรากฐานมาจากภาษาอาหรับิกที่แปลว่าฤดูกาล ลมมรสุมเกิดขึ้นในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลูกโดยมีความเกี่ยวเนื่องมาจากอุณหภูมิพื้นผิวและสภาพภูมิศาสตร์คล้ายกับการเกิดลมบกลมทะเลแต่มีสเกลที่ใหญ่กว่ามากๆนะลูกเนาะในฤดูหนาวเนี่ยลมก็จะพัดผ่านมาจากประเทศจีนขอเขียนเป็น CH ละกันนะจ๊ะไชน่านะ ลมเนี่ยจะพัดมาจาก ตอนบนเนาะ ก็คือมาจากประเทศจีนแล้วแหละนั่นแหละหลักๆนะลุงเนาะจึงทำให้พัดพาเอาอากาศเย็นเนี่ยลงมาปะทะบ้านเราจึงทำให้บ้านเราเนี่ยมีอากาศหนาว นะลูกนะต่อไปฤดูร้อนลูกฤดูร้อนเนี่ยน่าจะสังเกตไหมว่าตัว H คือความกดอากาศสูงถูกไหมลูกความกดอากาศสูงจะพัดพาขึ้นมาทำให้ประเทศไทยได้รับมรสุม นะลูกนะได้รับมรสุมบางครั้ง พอพายุเข้าก็อาจจะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ นะลูกเนาะ ในช่วงคำอธิบายอยู่ตรงนี้นะลูกในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยพฤศจิกายนถึงกุมภาอากาศจะแห้งบริเวณตอนกลางของทวีปมีอุณหภูมิต่ำกว่าอากาศ ชื้นเหนือมหาสมุทรอินเดียกระแสลมพัดจากหย่อมความกดอากาศสูงไปยังเขตไซบีเรียในลักษณะตามเข็มนาฬิกาหรือเรียกว่าแอนตี้ไซโคลน มายังหย่อมความกดอากาศต่ำในมหาสมุทรอินเดียจึงทำให้เกิดเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดผ่านประเทศไทยทำให้อากาศหนาว แห้งแล้งและท้องฟ้าสดใสนะลูกนะต่อไปในช่วงมีนาถึงตุลาคม อากาศบริเวณตอนกลางทวีปมีอุณหภูมิสูงกว่าอากาศเหนือมหาสมุทรลง อากาศร้อนยกตัวพัดขึ้น เข้าหาแผ่นดินใจกลางทวีปในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา หรือเรียกว่าไซโคลนทำให้เกิดเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แล้วนะ ตกเฉียงใต้เมื่ออากาศชื้นปะทะเข้ากับชายฝั่งและภูมิประเทศซึ่งเป็นภูเขาเนี่ยมันจะยกตัวอย่างรวดเร็วและควบแน่นทำให้เกิดเป็นเมฆและพายุฝนฟ้าคะนอง แผนภาพนี้ก็จะ บ่งบอกให้เราเห็นได้ชัดเจนว่าอ๋อทิศทางของมรสุมเนี่ยในช่วงเดือนก็จะมีส่วนนะจ๊ะเดี๋ยวเรียกว่าฤดูกาลของเรา มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงหน้าฝนเห็นไหมมันพัดผ่านเอาน้ำ พัดผ่านอุณห จากทะเลขึ้นมาเนี่ยนะลูกนะประเทศไทยก็ได้รับ พายุฝนฟ้าคะนองได้ นะลูกเนาะ ประมาณนี้ นะจ๊ะ ถ้าพัดมาจาก ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงมกราอันนี้เขาเรียกว่ามรสุมที่เกิดขึ้นจากทะเลจีนใต้ ทะเลจีนใต้นะลูกนะ อันนี้ก็อาจเกิดจากมหาสมุทรอินเดียได้นะลูกนะ โอเค ต่อไปลูกนักเรียนจะสังเกตได้ว่าในภาพเนี่ยอาจจะไม่ชัดเนาะแต่ นักเรียนก็จะดูได้ว่าเฮ้ยลมเนี่ยมันมีพายุหมุนเขตร้อนพายุหมุนเขตร้อนมักจะเกิดขึ้นในช่วงของมิถุนากรกฎาพัดผ่าน ยังไม่เข้าประเทศไทยเห็นไหมลูกพัดผ่านเลยประเทศไทยไปแต่มรสุมเขตร้อนที่จะเข้าประเทศไทยในภาคอีสานส่วนมากจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาถึงกันยายน ภาคกลางก็จะเกิดขึ้นในช่วงตุลาคมและภาค ใต้ส่วนมากจะได้รับในช่วงของพฤศจิกายนถึงธันวาคม นะลูกนะส่วนพายุไซโคลนเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงพฤษภาคม นะลูกนะ โอเคนักเรียนมาดูภาพสรุปลูกมรสุมเนี่ยนักเรียนจะสังเกตไหมว่าลมประจำฤดูคืออะไรลมประจำฤดูคือการหมุนเวียนส่วนหนึ่งของลมที่พัดผ่านตามฤดูกาล เกิดจากร่องมรสุมลูกร่องมรสุมเป็นแนวผ่าน แนวพาดขวางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกในเขตร้อนใกล้ๆเส้นศูนย์สูตร พาดผ่านภาคใต้ประมาณเดือนพฤษภาคม กลับมาพาดผ่านภาคเหนือ ประมาณเดือนกันยายน นะลูกนะต่อไปมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ลูกพัดพาเอามวลอากาศเย็นแถบประเทศมองโกเลียและจีนมาสู่ประเทศไทย ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลูกหนาวและหนาวเย็นและแห้งแล้งนะลูกนะภาคใต้จะมีฝนตกชุกลูกประมาณกลางเดือนตุลาคมจนถึง เดือนกุมภาพันธ์ นะจ๊ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลูก นำมวลอากาศชื้นจากมหาสมุทรอินเดียมาสู่ประเทศไทยลูกทำให้มีเมฆมากและฝนตกชุกตามชายฝั่งนะลูกเนาะเกิดขึ้นประมาณช่วงพฤษภาคมจนถึงตุลาคม นะลูกนะโอเคสรุปลูกลมเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็คือคำตอบก็คือเกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ2บริเวณถูกไหมลูกที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิ สูงก็จะลอยตัวสูงขึ้นอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำก็จะกด ต่ำลงถูกไหมลูกทำให้เกิดลมนั่นเอง จะข้อ2ลูกลมที่เกิดขึ้นบริเวณเหนือผิวน้ำกับลมที่เกิดขึ้นเหนือผิวดินลมบริเวณใดมีความเร็วมากกว่ากันคำตอบคือแรงเสียดทานเนี่ยเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วลมลูกซึ่งลมที่เกิดบนผิวน้ำจะมีแรงเสียดทานน้อยกว่าลมที่เกิดบนพื้นผิวดินลูกดังนั้นลมที่เกิดจากพื้นผิวน้ำจะมีความเร็วมากกว่าลมที่เกิดบนพื้นดินนะลูกนะ ต่อไปมรสุมมีผลต่อกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสิ่งมีชีวิตหรือไม่อย่างไร มรสุมมีลักษณะการเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศชนิดหนึ่งลูกเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิโดยมรสุมเนี่ยจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของอากาศที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ถูกไหมลูกเช่นบางบริเวณอาจมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของปริมาณฝนบางบริเวณอาจส่งผลให้เกิดความแห้งแล้งซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์รวมไปถึงมนุษย์ด้วย ถ้าตกมากๆก็เกิดน้ำท่วมได้ถูกไหมลูก ต่อไปปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความกดอากาศ นะจ๊ะยิ่งสูงขึ้นไปอากาศยิ่งบางเบาอุณหภูมิจะยิ่งต่ำจำไว้นะลูกยิ่งสูงจะยิ่งหนาวนะลูกนะไม่ได้สูงความหมายของคือก็คือสูงจากพื้นดินขึ้นไปแนวตั้งนะลูกนะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวความกดอากาศยิ่งลดน้อยลงจึงทำ เพราะฉะนั้นลูกความกดอากาศบนยอดเขาจึงมักจะมีน้อยกว่าความกดอากาศที่เชิงเขา อากาศเย็นมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศร้อนนักเรียนคิดถึงน้ำแข็งไหมลูกอากาศเย็นเนี่ยมันก็เหมือนก้อนน้ำแข็งถูกไหมเป็นก้อนน้ำแข็งที่มีอากาศที่มีอุณหภูมิต่ำด้วยอะไรเงี้ย ความหนาแน่นก็ย่อมมีมากกว่าถูกไหมลูกจึงมีความกดอากาศมากกว่านะลูกนะ เรียกว่าความกดอากาศสูงหรือเรียกว่า high pressure ในแผนภาพนักเรียนจะสังเกตไหมว่าสัญลักษณ์ความกดอากาศสูงมักจะใช้ตัว H สีน้ำเงิน นะลูกนะ H สีน้ำเงิน ในภาพก็คือตรงนี้ อันนี้นะH สีน้ำเงิน ต่อไปลูก อากาศร้อนมีความหนาแน่นน้อยกว่าอากาศเย็นลูกจึงมีความกดอากาศน้อยกว่า เรียกว่าความกดอากาศต่ำหรือเรียกว่า low pressure low pressure ก็คือสัญลักษณ์จะใช้เป็นตัว L ตัว L จะเป็นสีแดงลูกสีแดง นักเรียนจะสังเกตว่าแผนภาพเนี่ยเส้นไอโซบาร์เนี่ยจะมีหลายเส้นมากถูกไหมลูก อันนี้จะบ่งบอกของค่าของเฮกโตปาสคาลก็คือค่าของความกดอากาศถูกไหมลูก ในแต่ละเส้นเยอะไปหมดเลยใช่ไหมลูก นักเรียนจะสังเกตได้ว่าความกดอากาศสูงมักจะไล่ลงมาหาความกดอากาศต่ำถูกไหม นั่นแสดงว่าบริเวณนี้ภาคในประเทศจีนเนี่ย มีอุณหภูมิที่ค่อนข้าง เป็นไง อุณหภูมิความกดอากาศสูงความอุณหภูมิมันจะต่ำถูกไหมลูก เอาอุณหภูมิต่ำลงมาทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีอากาศ เย็นขึ้น นะลูกนะเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าความกดอากาศสูงก็คือมีค่าของ ความกดอากาศมีค่าเท่ากับ 1,048 เฮกโตปาสคาล แล้วมาพอมาดูที่เส้นนี้ลูกค่าของความกดอากาศอยู่ที่ 1,010 เฮกโตปาสคาลมันลดลงเห็นไหมลูก นั่นแสดงว่าการเคลื่อนที่ของลมเนี่ยก็จะมี เคลื่อนที่จากประเทศจีนเนี่ยไล่ลงมาหาความกดอากาศต่ำเรื่อยๆนะลูกนะ สัญลักษณ์ต่อไปลูกความกดอากาศสูงใช้ตัว H บริเวณความกดอากาศต่ำใช้ตัว L หย่อมความกดอากาศใช้ตัว L ร่องความกดต่ำคือตัว T ลิ่มความกดสูงคือตัว R ข้อ 6 ลูกบริเวณกึ่งกลางระหว่างความกดอากาศ2บริเวณเนี่ยและบริเวณความกดอากาศต่ำ2บริเวณจะใช้สัญลักษณ์ตัว C นะจ๊ะดูให้ดี อันนี้ข้ามไป ปัจจัยอื่นๆที่สำคัญลูกที่ส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของลมนั่นก็คือแรงเสียดทานลูกหรือเรียกว่า friction force นะจ๊ะและแรงสู่ศูนย์กลางหรือเรียกว่า centripetal force แรงเสียดทานลูกจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของลมในบริเวณใกล้พื้นดิน เกิดขึ้นเพราะสภาพภูมิประเทศโดยเฉพาะภูมิประเทศที่ขรุขระหรือมีภูเขา ซึ่งต้านการเคลื่อนที่ของลม อาจทำให้เกิดกระแสลม ทำให้กระแสลมเนี่ยเกิดความปั่นป่วนได้นะลูกนะ ต่อไปแรงสู่ศูนย์กลางลูกเกิดขึ้นเนื่องจากมวลของอากาศได้รับอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลก เป็นแรงที่มีผลน้อยที่สุดต่อการเกิดลม แต่เป็นแรงที่มีผลมากสุดต่อการหมุนของลมจำไว้ให้ดีนะลูกเน้นไว้ แรงมีทิศเข้าสู่ศูนย์กลางการหมุนลูกด้วยความเร็วในการหมุนโอเมก้าจะแปรผกผันกับระยะทางจากจุดศูนย์กลางหรือตัว R โอเคนะ นอกจากนั้นแล้วลูกยังมีปัจจัยอื่นๆที่มีผลต่อลม เช่นพลังงานจากดวงอาทิตย์ลูกหรือการที่แกนโลกเอียงก็เป็นส่วนหนึ่ง นะ แรงเสียดทานเป็นแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุเพื่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นๆถูกไหมนักเรียนมีความรู้อยู่แล้วในเรื่องนี้ จากความขรุขระของพื้นผิวโลกเช่นภูเขาไฟป่าไม้อาคารสิ่งก่อสร้างพื้นดินมหาสมุทรส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของอากาศลูกอากาศเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่โล่งหรือพื้นน้ำจะมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงกว่าพื้นผิวที่มีต้นไม้เนื่องจากแรงเสียดทานในน้ำมีน้อยกว่านั่นเองนะลูกนะ ในแผนภาพลูกนักเรียนคิดว่าลมก็จะมีการเคลื่อนที่เป็นยังไงลูก เคลื่อนที่เข้าแน่นอนถูกไหมลูกค่าของความกดอากาศแตกต่างกันอันนี้คือความกดอากาศสูงถูกไหมลูก600มีค่าสูงกว่า990ใช่ไหมลูกความกดอากาศสูงก็ต้องไปหาความกดอากาศต่ำลูกนะสัญลักษณ์ลูกอันนี้คือแรง Coriolis แรงสู่ศูนย์กลางแล้วก็แรงที่เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ นะลูกนะ โอเคไปต่อนะลูก จากแผนภาพลูกแผนภาพ จากดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาแสดงกลุ่มเมฆเหนือบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ ความกดอากาศต่ำเอ้ยขอโทษจ้ะ ตัว L ถูกไหมลูกอันนี้มันเป็นแบบทวนเข็มหรือตามเข็มลูก ทวนเข็มถูกไหม ทวนเข็ม ถ้าทวนเข็มเนี่ยเกิดบริเวณซีกโลกอะไรลูกซีกโลกเหนือถูกไหมทวนเข็มคือซีกโลกเหนือ แผนภาพนี้นะลูก อันนี้มันตามเข็มหรือทวนเข็มลูก เห็นไหมมันตามเข็มนาฬิกาถ้าอันนี้คือเรียกว่าตามเข็ม ตามเข็มจะเกิดขึ้นในซีกโลกใด คำถามทิ้งไว้ให้คิด นะคำถามทิ้งไว้ให้คิด เราก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะลูกนะ